สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม และผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ วันนี้มารีจะพามาชม ประเภทเสน่ห์จันทร์นะคะ ว่านเสน่ห์จันทร์อันนี้ที่ต่อหน้านี่คือเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนะคะเสน่ห์จันทร์แดงโกเมน เขาจะเสน่ห์จันทร์แดงโกเมนนี่ เขาจะมีลักษณะใบออกมาจะกลมๆนะคะ ใบออกมากลมๆมีใบเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยค่ะ กลมๆแล้วเขาจะมีเสน่ห์จันแดงอีกตัวหนึ่งนะคะ เสน่ห์จันแดงเดิม อันนี้เขาเรียกเสน่ห์จันแดงโกเมนนะคะของที่สวนนะคะ ที่สวน ไซส์นี้เราก็ขายอยู่ที่180ไม่รวมส่งนะคะ แต่ทีนี้ว่าที่สวนมารีนี่จะมีอยู่หลายตัวเหมือนกันเสน่ห์จันทร์นะ เนี่ยค่ะ เสน่ห์จันทร์โกเมนที่สวนมารีเนาะ ใหญ่มากประมาณเมตรกว่านะคะ ไซส์นี้ขายที่250นะคะ สนใจก็ทักมาได้ค่ะ นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเสน่ห์จันทร์อีกตัวอื่นๆนะคะ คือท่านไหนไม่มีครอบครองก็อยากได้ก็ทักมาได้ค่ะ นะคะ นี่จะพาไปดู อันนี้เสน่ห์จันทร์นาคค่ะ เสน่ห์จันทร์นาคนะคะ เสน่ห์จันทร์ประเภทเสน่ห์จันทร์นี่ใบเขาจะไม่ไกลกันเท่าไหร่นะห่างกันไม่ไกลเท่าไหร่ นะคะ เสน่ห์จันทร์นาคใบเขาจะออกนาคเลย ใบใหม่ออกมานาคนี่เลยค่ะ หลอดนี้เขายังไม่บานนะคะ อันนี้ก็จันนาคนะคะเขายังเล็กอยู่ ถ้าเขายังเล็กก็จะ จันนาคในก้านเขาจะนาคเลยนะคะ นาคอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ นาคนี่เลย มีทั้งหมดอยู่4กอถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ แล้วถัดไปก็มีเสน่ห์จันเงินนะคะ เสน่ห์จันเงินนะคะ ใบใหญ่มาก พี่ชายสุดที่รักเขาให้มาพี่ชายที่รักพี่ชายรักเขาให้มา จากแม่กลอง ค่ะ ใบก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชม เสน่ห์จันทร์ขาวเนาะและก็เสน่ห์จันทร์เต่าเกียรติและก็เสน่ห์จันทร์ดำ อันนี้เสน่ห์จันทร์ดำค่ะ ของที่สวนนี่จะมีดั้งเดิมเลยนะคะเสน่ห์จันทร์ดำ เสน่ห์จันทร์ดำนะคะ ลักษณะต้นก็จะประมาณนี้แล้วก็จะดำหมดเลยดำถึงใบอันนี้ยอดใหม่ก็ดำนะคะ ใบใหม่ก็ดำ อันนี้เขาเรียกเสน่ห์จันทร์เต่าเกียบ ชื่อเข้ามาอย่างนั้นเนาะ เสน่ห์จันทร์เต่าเกียบเต่าเกียบ นะคะ ใบจะไม่กลมนะคะใบจะเป็นรูปใบโพ อันนี้ก็รูปใบโพแต่เป็นริ้วๆใบริ้วๆคล้ายๆกัน ก้านโคนนี่จะเป็นอย่างนี้ นะคะ เสน่ห์อันนี้เสน่ห์จันทร์ขาว เสน่ห์จันทร์ขาวนี้ที่สวนมารีจะเลี้ยงเองเลี้ยงเอง เลี้ยงเองเยอะเลย นะคะ ต้นใหญ่ก็มี นะคะ จ้า ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาได้ค่ะติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่สวนก็มีเยอะเยอะอยู่นะก็พอได้แบ่งๆกันที่คนที่อยากได้มีครอบครองเนาะ โอเคนะคะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนถ้ามีอันไหนที่สนใจก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนก็ได้ค่ะ อันนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งลืมอ่ะ บางคนก็บอกว่าเสน่ห์จันทองบางคนก็บอกว่าพัดหวีดพัดโบกอะไรพัดโบกทองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ยังไม่แน่ใจว่ายังไงชื่อเขายังไงเนาะที่สวนก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวแค่นี้ค่ะโอ้จะมีจันเขียวอีกต้นหนึ่ง จันเขียวเลย นี่ค่ะ เขียวเลยนะคะ รูปใบก็สวยมาก นะคะ จันเขียวโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะถ้าสนใจอะไรถามมาได้ค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเดี๋ยวมารีเข้าไปอ่านดูได้ในคอมเมนต์ได้นะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ